สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับน้ามอสอีกหนึ่งทริปนะครับผม เป็นทริปตีปลาไหลนะครับผม นี่ ปลาไหลซิ่งนะครับผม ซึ่งมาไกลบ้านพอสมควรนะครับผม ก็ดูหมาย ประมาณนี้ หมายก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เป็นป่ารกมีตัวขึ้นบ้าง นะครับ ห่างๆไม่เยอะมากนะครับผม เป็นชะโดนะครับ ก็มีหลายไซส์ครับผม ถึงไซส์10มีแน่นอนครับผม เดี๋ยวไปตามดูกันครับผม ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม กัดแล้วนะครับ สายวิ่งครับผม สายวิ่ง นี่ครับ ไซส์กำลังดื้อนะครับ ไซส์กำลังดื้อครับผม ไซส์กำลังดื้ออีกตัว ไซส์2นะครับผม กัดไป2ที เจอสับนี่รู้เรื่องครับผม ไซส์สวย
ได้มันมือ
กัดโหดๆตามจี้ตามกัดครับกัดที่แรกไม่เข้า ไม่อยู่ สับทะลุ นี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับ สับทะลุเลยนะครับผม จะโดครับ เดี๋ยว ตามดูตัวต่อไปครับผม ไป ดูสายวิ่งครับผม กัดฝั่งนี้นะครับผมกัดคนละฝั่งนะครับผม นี่สายยังวิ่งอยู่เลยนะครับเดี๋ยวอัดให้ดู มีไซส์ครับผมตัวนี้ แต้มสองมาครับผม แต้มสองมานะครับผม นี่ ครับผมไซส์สวยๆ แต้มสองครับผม แจ๋ว นี่ครับ ใช้ปลาตัวนี้จะได้3อยู่นะครับผม สายน้ำมอส PE 3ไม่ต้องกลัวครับผม ใส่เต็มที่ได้เลยไม่มีขาดแน่นอนสำหรับปลานะถ้าไม้นี่ก็ต้อง PE 4เอามอไซค์ลากขึ้นเลย นะครับผม ไซส์3ตัวนี้2กว่าตัวนี้3ได้ สาย PE 3ส่งให้ดูสวยๆเลยเดี๋ยวมาดูตัว พอดีตีป่าซ้ายนะครับผม ตีป่าซ้าย ทีนี้จิบนะครับผม จิบ วัดทะลุทั้งสองตัวนะครับทะลุกระโหลกเลย เข้าตะขอบนนะครับ ตะขอบน สวนออกมานะครับปลา สวนออกมา สวนออกจากป่ามานะครับผม ไม่ได้เอาครีมมานะครับผม นะครับผม ใสสวยเลยนะครับผม มันจิบนะครับ มันจิบก่อน พอจิบผมมองไปเห็น ตัวแรกผมตีป่าฝั่งนี้ ฝั่งขวานี้ จิบป่าซ้ายนะครับจิบเบาๆนะ ก็ไม่คิดว่าจะไซส์สวยขนาดนี้นะครับผมพอกินแล้วก็สวนเข้านี่เลย นะครับ นี่ปลาไหลก็ยังใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะ เพียงแต่กลับด้านปลาไหลนะครับผม โอเคครับผม ปลาไหลตัวเดียวตกได้หลายตัวนะครับตกได้หลายตัว ฝากไว้ด้วยครับสายน้ำมอส PE3 นะครับราคาแบบนี้แล้วก็เนื้อหาแบบนี้เหนียวเหนียวแบบนี้หายากครับผม ตามกันต่อครับ2แต้มผ่านไปนะครับผมเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้เหยื่อต้องกลับหัวมาด้านนี้แล้วเอาปลาไหลเอาหัวลงแล้วเอาหางขึ้นแล้ว ตรงตัดขึ้นแล้ว นะครับผมก็ยังพอมีตัวอยู่นี่2แต้มรอ วางอยู่นี่นะตามกันต่อสิ ว่าจะมีให้สับอีกไหม สายน้ำมอสเนี่ยมันเป็นยังไงราคาเดิมๆเนี่ย รู้เรื่องหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจัดไปจัดไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผลงาน ป่าซ้ายป่าขวาอย่าจิบให้เห็นครับผม ต่อครับ เดี๋ยวเกี่ยซ้ายก่อน โดนอีกแล้วจ้ะ
ได้เรือครับ
ใหญ่เกินจ้ะ
การอยู่ไหน
ฝั่งป่านี่แหละ จิบไหม
ที่เราเนี่ยฮะ
จิบจิบ จิบหยุด
พวกมันฝั่งนู้นจิบดีเหมือนกันนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปเก็บใช่ไหมรอก่อนฮะ
เดี๋ยวผักบุ้งฟังนะเดี๋ยวต้องตามเก็บเพชรบุรี
ได้ยินเสียงอยู่เดี๋ยวได้ยินมันมืออยู่
สวนโคตรไวนะ เอา มันสวนเนี่ยไม่ได้กินฝั่งนู้นนึกว่าจะเข้านี่แล้วแม่สวนมานี่เลย
ใช่ไหม พี่ย้ายเบ็ดไปฝั่งนู้นอันหนึ่งนะ
ตีไอ้
โอไก่โอไก่
เนี่ยมันขึ้นอยู่ป่าข้างนอกมันตัวใหญ่ตัวนี้4-5 โล
แต่ตรงนู้นน่ะขึ้นดีท้องป่าข้างหน้าหน่อยฮะ
เนี่ยสองอันนะ
เออ
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวไปใช่
ไป
รอก่อนใช่
รอให้มันค่ำก่อนใกล้คน จิบอยู่ข้างนอกตีจากไปนี่มันว่าต้องเข้ามานี่ เข้า ตับป่าแตกหมด ตับสวนหาเบา ที่เลย
มันมืออยู่นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไปไหม
ไป ใหญ่ครับตัวนี้ ถอยหน่อยถอยหน่อย เฮ้ย
โดนไหม อยู่ไหม
ไม่อยู่ ไอ้ทีนี้ โอ้นึกว่าจะใหญ่
ใหญ่อยู่ผักบุ้งใหญ่อยู่ เก็บหมดกูเก็บหมดใช่ ได้อยู่โลเลย
โอ้ขาดหมดเลยนะ ปาก ใส่โล โอ้ นี่ครับ โอ้คือกัดแห้งแท้วะ ว่าได้ใส่งี้เลย <laughs> นี่ครับตัวแต้ม3ครับปากฉีกแก้มระเบิดหมดเลยนะครับผมเจอสับหนักๆครับผม
เปลี่ยน วันหลังเปลี่ยนแผนเอาไม่เอาเหยื่อสดแล้วเฮ้ยไม่เอาไอ้อกไก่มา ไหลตกด้วยนี่
แต้ม3แต้ม3บินครับบิน บิน นะครับผม โอ้โหนี่3แต้มครับพี่ สวยๆ พลาดได้ไงอู้กระชากคามือนึกว่าได้ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ดึงวุบไปเลยเนาะ
เอี่ยนมีหัวอีกไหมนะ สงสัยได้จะได้ตัดหัวเอี่ยนที่มันอยู่ในน้ำมา
ไปสุดสวยครับผม ได้3ตัวนะครับ ก็ยังดีครับผม ย้ำไปย้ำมาได้3ตัวนี่ก็ถือว่าดีนะครับผมหมายก็เป็นธรรมชาตินะครับไกลบ้านผมนะครับไกลบ้านน้ามอสมากนะครับผม 30-40 โลนะเอารถใหญ่มานะวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม จะเป็น YouTube น้ามอสเซียนปลา Facebook น้ามอสเซียนปลานะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผม @MOS นะครับมอสเซียนปลา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ปลาไหลเราก็เละนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูปลาครับผม